หมอครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานเฉลิมฉลองบริษัท Aesthetic Allure นะคะ ผู้นำเข้าและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัว PureBimHydrating GelMas นะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นครบรอบ หนึ่ง ปีของเรา แล้วเราก็มีพรีเซนเตอร์คนแรกนะคะ ก็คือน้องนนกุลนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์กับเราในวันนี้นะคะก็
เป็นเกียรติเช่นเดียวกัน
ขอขอบคุณน้องนนกุลมากๆเช่นกันนะคะ
เออรู้สึกไงทำไมถึงต้องเป็นนนกุลครับคุณหมอครับ
ค่ะ คือจริงๆเราพยายามหาคนที่เหมาะแล้วก็ character ได้กับแบรนด์นะคะ ซึ่งน้องตอบโจทย์มากๆ คือ character ของน้องเนี่ยมีความน่ารักสดใสนะคะ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ในตอนนี้เนาะ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อไลฟ์สไตล์ของน้องค่ะ คือประกอบกับการที่น้องเนี่ยแบบเป็นดาราไม่มีเวลาดูแลตัวเองใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่มีตัวช่วยในการดูแลผิว โดยที่ไม่ต้องพักฟื้นนานนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดเนี่ย ก็คือกำลังจะเป็นเทรนด์ในอนาคตนะคะ ก็เลยมองว่าเนี่ยแหละค่ะ น้องนนกุลเนี่ยคือตัวเอ่อตอบโจทย์นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ที่แบบตอบโจทย์กับพวกเรามากๆนะคะ เราก็เลยเลือกน้องมาค่ะ
นนกุลครับความรู้สึกครับในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ครับก็อย่างอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์บนเวทีเลยครับก็คือเหมือนกับว่าเอ่อไม่ใช่สัมภาษณ์สิงานตอบตอบคำถามนะพูดคุยกันบนเวทีเนาะที่เหตุผลหลักๆที่ผมเอ่อรับรับการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็คือตัวแบรนด์เนี่ยแข็งแรงมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณภาพของ mask hydrogel เนี่ยเป็นเป็นที่เป็นที่ยอมรับในในวงการแพทย์ค่อนข้างกว้างกว้างขวางมากๆนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าเออตัวแบรนด์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มามอบความมั่นใจให้กับเรามากๆครับ
อืมนนกุลในฐานะที่แบบว่าได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
ดีมากๆครับดีมากๆครับเนื้อ hydrogel ก็จะนุ่มสบายผิวมากๆครับแล้วก็
ขอบคุณนะคะ <chuckles>
ครับผมแล้วก็จะมีสรรพคุณหลายอย่างนะครับที่แบบทำให้ผิวชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าคุ้มค่ากับราคาแล้วก็คุณภาพมากๆครับ
อืมคิดว่ามันตอบโจทย์แบบการดูแลผิวพรรณหรืออะไรในในยุคปัจจุบันยังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์มากๆครับโดยอย่างยิ่งโดยโดยเฉพาะส่วนตัวเนาะผมทำงานในในแง่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือพวก
อืม
feature ที่ผมมองว่ามันมันมันว้าวสำหรับผมมากคืออย่างที่ผมบอกเลยก่อนแต่งหน้ามาสก์ไปเพียงสิบห้านาทีเอาออกมาคือโอ้โฮหน้าชุ่มชื้นมากหรือถ้าเกิดเผลอแต่งหน้าไปแล้วก็ยังสามารถมาสก์ต่อได้มาสก์ทั้งๆที่มี makeup อยู่เอาออกมาไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับผมแล้วก็ยังชุ่มชื้นแล้ว makeup ไม่เลอะเลยอันเนี้ยคือสิ่งที่ เซอร์ไพรส์มากๆครับผมสำหรับ Hydrogel Mask
ให้คุณหมอครับฝากหน่อยครับสำหรับ
หมอฝากเกี่ยวกับ
เอ่อเกี่ยวกับรีวิวหน่อย
อ่า
ค่ะ
ได้ไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ PureBimHydrating GelMas กับทุกคนด้วยนะคะ ว่าเป็นแบรนด์ที่เอ่อดีมีประสิทธิภาพเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีที่สำคัญคือเป็น sterile hydrogel mask ก็คือปราศจากเชื้อค่ะ
อืม
นนกุลฝากหน่อยครับในฐานะพรีเซนเตอร์ครับ
ครับผมก็อย่างที่อ่าคุณคุณหมอพูดเลยนะครับผมก็คือเป็น Hydrogel Mask ที่ผ่านการ sterile แล้วก็คือนอกจากปราศจากเชื้อเนี่ยคือไม่มีน้ำหอมไม่มีไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารกันเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกๆวันเลยจริงๆครับผม
ค่ะ